สวัสดีครับ กลับสวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเกิดกับชีวิตของสมาชิก FC ทุกคนทุกท่าน นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ เลขมงคล นะครับของฮานอยนะครับไม่ใช่ของไทยนะครับของฮานอยนะ คำเตือนก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังรายละเอียดนะครับในเนื้อหาของคลิปก็คือ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความเพลิดเพลินหรือเพื่อความมงคลนะครับ เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้และ ไม่มีสูตรแจก นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะครับให้คิดไว้เลยเสมอนะครับก่อนที่จะคิดอะไรก่อนว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่เคยทำให้ใครร่ำรวย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งเหล่านี้ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่านี่เป็นตัวเลขมงคลไม่ใช่เลขคำนวณ นะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครนะครับอยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับสมาชิกมีหลายระดับด้วยกันอยู่ที่ความสะดวกอยู่ที่ความพอใจและ อยู่ที่การที่ไม่ทำให้เดือดร้อนนะครับเนาะมาดูกันนะครับสมาชิกเนี่ยดูยังไงนะครับสมัครยังไงนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องแบบนี้นะครับ นี่ครับคำว่าสมัครปึ๊บลองกดเข้าไปดู นะครับ นี่นะครับก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 ระดับ นะครับอยู่ที่ความสะดวกนะครับหรือใครอยากจะตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับอยู่ที่ความสะดวกนะทุกคนทุกท่านนะครับส่วนสมาชิกนะครับนี่จะมีโพสต์ชุมชนเข้าไปดูตรงโพสต์ชุมชนนี้นะครับ นี่ดูวันนี้ครับ นี่ดูวันนี้ นะครับ แล้วดูคอมเมนต์นี่ครับ นะครับเยอะไหมครับ วันนี้เนี่ยมาทุกอันยกเว้น VIP ครับ เสียดายผมเสียดายอย่างมาก นะครับเอาจริงนะครับนี่ดูดีๆนะครับ พี่น้องมี VIP เนี่ยผมว่า 99% 3 นี่ไม่มานะครับแต่พี่น้องนี่ครับ 99% ครับให้ตามแค่นี้ครับ 3 2 3 4 8 9 8 7นะครับ90 และก็21แค่นี้ครับพี่น้อง และเด่น8รอง9นะครับประกบนี่ ตามนี้นี่คือแค่3เวลานะครับเห็นไหม17ถึง19นะครับมาดูคอมเมนต์ตัวนี้ครับคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดให้เห็นไหม2ชั่วโมงก็คือประมาณ5โมง นะครับเนี่ย ไม่ใช่5โมงนะประมาณ4โมงกว่าก่อน5โมงผมพิมพ์ให้นะวัดใจเลยครับปกก็หมายความว่าปกตินะครับ8292 2ตัวครับ ดูครับดูครับ นะครับก็ตามนี้นะครับ นะครับคือมันอาจจะไม่ได้เข้าทุกวันแต่ตอนนี้มันยังเข้าอยู่นะครับเขายังเข้าให้อยู่นะครับผมจะไม่ขอเรียกว่าตัวเลขว่ามันแล้วกันเพราะว่าตัวเลขนี่คือเป็นตัวเลขมงคลนะครับสำหรับผมนะคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปแค่นั้นนะครับมาดูกันนะครับนี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับฮานอยประจำวันที่21นะครับก่อนที่จะไปวันที่21ครับเรามาดูของวันที่20กัน รอบ4โมงครับ2 3 8 9 9มันก็จะมี2ไม่ใช่ มี3มี8มี9นะครับที่จะเด่นภายใน3เวลาก็คือ5โมง6โมงและ1ทุ่มมันจะมีตัวเลข3ตัวนี้ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ 100% แต่ส่วนใหญ่ นะครับเมื่อวานก็หลายวันแล้วนะครับมาดูกันนะครับ2 3 8 9 9มาไหมรอบแรกครับ38ก็ไม่มาให้นะครับวันนี้กระดานไม่เท่าไหร่ กระดานไม่มาใช่ไหม กระดานไม่มีมาเลยเนี่ย คือเขาหนีเลขผมหมดเลย นะครับไม่มาสักรอบครับ แต่มันเข้าไงครับอ่ะ8นะ อ่ะ9ไป นะครับมาดูครับ418ในรอบ5โมง33ในรอบนี้ก็มา3ด้วยเห็นไหม38ผมก็ไม่ได้เอาเหมือนเขาดักตรงช่องว่างอ่ะ18นะครับ5โมง แล้วก็33เห็นไหมครับ มารอบ6โมงครับ รอบนี้ก็เข้านะเนี่ย8แล้วก็3 3เด้งเห็นไหม นี่วิธีการดัก นะครับผมว่าเขายิงเลขหนีผมว่าเขาอัดเลขหนีไม่รู้นะครับแค่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและก็คิดไปเล่นๆขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าดูเมื่อวานเข้าเยอะมาก นะครับเข้าเยอะจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับ เนาะแล้วก็วันก่อนนู่นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะครับ ถ้าไล่ย้อนหลังดูนะครับผมไม่ได้เขียนใส่แผ่นใหม่เพราะว่าผมเขียนไว้เป็นเล่มเพื่อที่จะได้เปิดดูว่ามันเข้าจริงหรือเปล่า นะครับ6โมงครับดูนี่ครับ2 2 1 2 9นะครับเห็นไหมผมก็ไม่ได้เอา29ให้ นะครับในนี้ยังไม่มาเลย เนี่ย คอมเลย นะครับใครคิดว่า ใครที่เข้ามาดูเนี่ยคิดว่าผมให้เยอะแล้วยังไงก็เข้าดูนะครับเนี่ยมันไม่เข้าเห็นไหมครับมันเข้าแต่ตัวเด่นครับ เนี่ยปกติเลย กับ ศูนย์ไม่มาเลยวันนี้เห็นไหมครับใครคิดว่าให้เยอะแล้วมันเข้ามันไม่เสมอไปนะครับ มาดูรอบสุดท้ายครับผมบอก3ไม่มาเลยนะครับ3ไปนี้ไปอัดใส่2รอบเนี่ยไปกองอยู่เนี่ย นะครับแล้ววันนี้ใครได้ดูเลขทูปครับ ผมบอกแน่ชัดนะครับผมบอกว่า ถ้ามาแบบนี้เลขทูป023ผมบอกว่าถ้าแบบนี้ลักษณะเนี้ย จะมาพี่น้อง พี่น้องก็จะเป็น01ไปดูได้นะครับไปไล่ย้อนหลังดูได้นะครับช่องไลฟ์888นะครับผมจำได้นะครับ ผมบอกพี่น้องถ้าจะมาก็คือ21นะครับ01 23 34เลขทูปเข้ามา2รอบครับผมแปลให้ครับ นะครับสมาชิก อย่าเพิ่งพูดถึงนะครับนี่ เข้ารอบ6 โมง นะครับ มาแล้วสมาชิกนะครับ ผมให้ดูแล้วนะครับ อัด21อัด29นะครับ6 โมงผมให้แค่2ตัว นะครับผมให้ดูแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่นะครับ21 29เอาให้ดูอีก เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ส่วนใหญ่ถ้ามันเข้าเยอะๆนะครับคนก็จะมีอคติว่ามันใช่หรือเปล่านะครับไม่จริงมั้งอะไรจะเกินไป21ครับพี่น้องฮะ แต่ละเมานี่21ครับเห็นไหม ปกติครับ29 92นี่ บางท่านยังบอกว่าโอ้เสียดาย ไม่ได้กลับพนะ ก็ถึงว่าครับมัน ถ้าผมจะไปจับมือให้ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับบางทีให้เบ็ดไปเนี่ยบางคนใส่เบ็ดไม่เป็นผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับให้ดูเพื่อความมงคลแล้วกันนะครับให้ดูขำๆกันนะครับ เนาะสมาชิกนะครับ รอบแรกก็โอ้โหกองกันแล้วนะรอบนี้ก็มา8เนี่ยนะครับเด่น8เห็นไหมเนี่ย ตัวเด่นก็มานะครับ 99% มานะครับอันที่ผมบอก 99% มานะครับแล้วก็8กับ9เนี่ย แล้วก็ตัวประกบอ่ะ92อ่ะผมก็บอกมันน่าจะมารอบปกตินะก็มาจริงๆด้วยนะครับ29ผมให้2ตัวผมไปย้ำลงไปอีกนะครับเอามาดูรอบทุ่มหนึ่งครับ6 6 2 2 1ครับเรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้องไงครับ พี่น้องผมให้ตามแค่นี้ครับ1 2 3 4 5 6 6คู่ไปกับก็เป็น12นะครับ12นะครับบนล่างก็เป็น24ทั้งหมด24ก็มา2รอบครับ เป็นไงครับ เนาะ ในกระดานนี้ไม่เข้าวันนี้ครับเข้าในตัวเด่น นะครับผมต้องขอโทษด้วยสำหรับในกระดานเนาะนะครับแต่ผมก็ต้องยินดีด้วยสำหรับสมาชิกวันนี้ที่เป็นสมาชิกเฮมากนะครับเพราะว่าผมว่าเขาไม่ได้ดูในสมาชิกเพราะว่า มันไม่ได้เป็นสาธารณะนะครับที่โพสต์นะครับดูได้เฉพาะสมาชิก นะครับทีนี้เขาจะไม่รู้แล้วว่าผมพิมพ์อะไรแต่ในนี้เขารู้นะครับแต่มันก็ไม่ได้หายทุกวันนะครับเนี่ยวันนี้ไม่มาใช่ไหมผมว่าพรุ่งนี้มาเนี่ยวันก่อนมันยังมาเลย นะครับอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับว่าของวันที่21จะมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ เป็นตัวเลขมงคลนะครับ372โอ้เป็นเลขที่ผมชอบมาเลย372นะครับ สงสัยจะไปรัฐบาลไทยวันที่1ตุลาเปล่า นะครับมาดูกัน มีตัวไหนบ้างนะครับ 5 2 8 3 27นี่ลูกรักนะครับขาดกันไม่ได้เลย83ตามอีก นะครับ บางคน สมาชิกบางท่านนะครับบางทีผมก็ขำโอ้โหก็บอก ปังจนเหนื่อยเข้าจนเหนื่อยนะครับแต่วันนี้เต็มจริงนะครับเต็มจริงนะครับมีแค่รอบสุดท้ายกันนั้นแหละนะครับนะก็จะมีคนที่ <laughs> เขาเรียกว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่นะครับไปกองอยู่รอบสุดท้ายนะครับทั้งที่รอบอื่นนะขนาดผมบอกว่า92ยังไม่กลับเลยเอ้าอันนั้นก็คือ ผมก็สุดแล้วแต่แหละนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะว่ายังไงนะครับถ้าขนาดนั้นแล้ว อย่าลืมนะครับคนที่สมัครเป็นเท่านั้นนะครับก็ค่อยสมัครนะครับอย่านะครับอย่าไปทำให้เดือดร้อนนะครับไม่ต้องไปดิ้นรน นะครับไม่ต้องไปให้คนอื่นทำให้นะครับนะก็ส่วนถ้าใครอยากจะแบบ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะมีน้ำใจมากน้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ระดับเลยนะครับนะ ชอบตัวไหนว่ากันไปตรงนั้นนะครับวันนี้ในกระดานตัวประกบคู่ไม่มาเลยนะครับ เนี่ย ไม่มาก็คือไม่มาก็แค่นั้นนะครับเพราะผมไป control อะไรไม่ได้แล้วในส่วนนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมาในกระดานด้วยนะครับส่วนคนที่เป็นสมาชิกก็ตามที่ผมให้ดูแต่ต้นคลิปนะครับถ้าใครไม่ได้ฟังถ้าใครกอผ่านก็จะพลาดในส่วนนั้นไปเนาะก็กราบขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ